ตัวประกอบใช่ไหม
นั่นสีมันตับ นิดเลย
เด็ดอ่ะ
ไหนอ่ะพี่
ไม่เห็นมันทำ
เดี๋ยวนี่กำลัง
Ibu.
เพชรจรัสแสง
นี่ฉันยอมตั้งสติ
คุณสมชายโทษนัด ดึงหางไว้อ่ะ
เข้าใจหนึ่งวันโน่นหนึ่งวันเล่น
มันอารมณ์โบจอยนะ
นี่ลูกจระเข้
เฮ้ยหนังมันนิ่ม
นี่ลูกจระเข้
เอาเอฟอยู่ในนี้แล้ว
เอ้ยไม่เอาไม่ไล่ไม่ไล่
อย่าส่งมาจะเกิด
ไปไล่มันทำไม
ลูกจระเข้ค่ะ
ตัวเล็ก น่ารัก
ให้มันดูตรงกลางไม่เอา มาอย่าเลยตัวเองจะทำอะไร จับ
ไม่ใช่เพื่อนเชื่อหนู ใครไม่รู้
อะไรอ่ะจระเข้
Yeah. I yeah, finish 40, right?
Finish the top on top bird song.
Bird song.
Oh, bird song nyanyi. I think this one.
Go to your home lah to see the cat.
Okay.
Oh, pandai. Good.
อันนี้พ่อหรือแม่ คุณดูตรงไหนวะ เอาเลย
ตกเลยใช่ ตกเลยเหรอ
ตัวมันจะ ท่านยกข้อเดี๋ยวจะทำ
Okay. Slowly, slowly. Ni. Oh, okay.
เออ
Ah. Oh.
ไป
ได้ไหม Oh, natural. Oh.
Banana, banana, this is banana.
Oh, banana, banana.
อนุเร็วจังหมดดิ
ย่อยสลายได้
นี่ไปของไปเจอเผื่อไล่คนเลย
เปิดตัวนะครับตัว เจ้าจระเข้น้อยครับเป็นจระเข้น้ำจืดจำนวน 2 ตัวครับ เพื่อเตรียมให้นักท่องเที่ยวได้ชมนะครับในช่วงวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ นะครับ ก็สามารถมาชมได้บริเวณส่วนจัดแสดง กลุ่มสัตว์เลื้อยคลานนะครับ นะซึ่งเจ้าจระเข้น้อย 2 ตัวนะครับ เกิดเมื่อวันที่ 2 กันยายนที่ผ่านมานี้นะครับ อายุประมาณรวมแล้วประมาณ 1 เดือน นะครับ ตอนนี้สุขภาพแข็งแรงดีนะฮะ โดยการตรวจสุขภาพของนายสัตวแพทย์นะครับ ตอนนี้ก็ได้แยกลูกนะฮะออกจากแม่นะครับ เพื่อความปลอดภัยเนื่องจากจะมีลิงป่านะฮะคอยคุกคาม นะครับ ตอนนี้สุขภาพแข็งแรงก็สามารถที่จะ มาชมได้นะครับ ในส่วนของ สำหรับพฤติกรรมทั่วไปนะครับของเจ้า จระเข้น้ำจืดนะครับ ตอนนี้อยู่ในกลุ่มของสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับ ที่ ก็นับวันก็จะหาดูได้ยากขึ้นนะครับ จึงเราต้องร่วมกันอนุรักษ์นะครับ ก็ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับที่มาท่องเที่ยวในวันหยุดนะครับ ก็สามารถแวะเวียนนะฮะมาดู แม่และพ่อจระเข้นะครับ เป็นจระเข้น้ำจืดแล้วก็เจ้าลูกน้อย 2 ตัว นะครับ บริเวณสวนจัดแสดงสัตว์เลื้อยคลานสวนสัตว์สงขลา
มันกัดไหมครับ
มันเงียบ
เพื่อนผมต้องการนิ้วหายครับ
เด็ดอ่ะ ไม่เห็นมัน
วางอยู่
อ๋อเขาทะเลาะกัน น่าจะตัวผู้ตัวเมียเอ้ยน่า
เด็กๆไม่ต้องไปจับนะ ดูแต่ตานะครับห้ามจับนะครับ เดินชมนะครับแล้วก็ห้ามโยน
หวานเกา
จระเข้นะครับ น่าจะดูจระเข้ นะครับจระเข้ทุกคนมีชีวิตอยู่นะครับนักเรียน
ใช่
บายครับ
บ๊ายบาย